ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 22 กรกฎาคม พศ 2566 นะคะ ซึ่งวันนี้แอดก็จะมาตามต่อนะคะ สูตรคำนวณของอาจารย์สมุทรสาครนะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ก็เข้าแต่เลขวิ่งนะคะ ให้วิ่ง 9 กับ 5 นะคะ ก็เข้าเลข 5 นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ ถ้า FC ท่านใดนะคะ ชอบสายวิ่งนะคะ ก็คงจะโชคดีไปกับสูตรของอาจารย์นะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ สายวิ่งไม่เคยพลาดนะคะ ก็มี FC หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่รอคอยสูตรนี้นะคะ วันนี้แอดก็พร้อมที่จะมานำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะอาจารย์สบายดีนะคะ
สบายดีครับ
โอ้ยงวดที่ผ่านมาโชคดีบ้างไหมคะอาจารย์
ไม่โชคดีเลยครับ
โอ้ยแอดก็เจ็บหนักเลยค่ะอาจารย์งวดที่ผ่านมาค่ะ ถูกกินเรียบเลยค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยหมดแรงเลยค่ะ <laughs> ค่ะ แต่ว่าไอ้สูตรของอาจารย์ก็เข้าแต่เลขวิ่งอีกเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
ค่ะเขาวิ่งห้าอยู่ที่ห้าเนาะอาจารย์
ครับ
ค่ะก็ถือว่าสายวิ่งของอาจารย์สูตรนี้ก็เดินดีค่ะ งวดนี้ตามต่อค่ะ
ครับครับ
ค่ะอาจารย์อู้งวดนี้ก็ขอให้เข้าตัวจับคู่บ้างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมว่าเออทำไมที่ละว่ามันถือว่าเปลี่ยนได้แล้ว
ค่ะเพราะ
แต่ว่าถ้าไปมันก็อ่านอยู่หรือว่าโทรศัพท์เสียเพราะว่าเนี่ย
มา อ๋อค่ะก็ไลน์ตัวเดิมนั่นแหละแต่ว่าโทรศัพท์ก็มีสองเครื่องเนาะ เมื่อกี้แอดก็ไอ
อ๋อ
add ไลน์ไปอีกเครื่องหนึ่งเครื่องที่ใช้โทรค่ะอาจารย์ก็มีสอง
อ๋อ
ไลน์ค่ะ
เห็นขึ้นมาอีกเครื่องเห็นขึ้นมาอีกไลน์ว่าไลน์เก่าไม่ได้ใช้แล้ว
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์ ค่ะ งวดนี้คำนวณเสร็จหรือยังคะอาจารย์
คำนวณเสร็จแล้วครับ
ค่ะดีเลยค่ะอาจารย์เนาะเพราะว่า
ครับ
FC ก็ให้แอดตามสูตรของอาจารย์ให้เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะแอดพร้อมแล้วค่ะ
ครับ วันนี้ก็วิ่ง สี่
เดี๋ยวนะแอดจดแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ วิ่งบนล่างเนาะ
ครับ
วิ่งบนล่าง ตัวไหนคะ
วิ่งสี่กับศูนย์ครับ
1กับ4ละคะอาจารย์
สี่กับศูนย์ครับ
อุ้ยทำไมเสียงไม่ค่อยชัดเจนเลยค่ะอาจารย์
วิ่งสี่กับศูนย์ครับ
อ๋อวิ่ง4กับ0เนาะ
ครับ
ค่ะค่ะอุ้ยงวดที่ผ่านมาแอดก็ซื้อไว้เหมือนกัน4กับ0ค่ะค่ะจับคู่ค่ะ
ก็มี094ครับ
094นะคะ
ครับ094
094โอ้งวดนี้ก็จะมี0อีกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
0ก็มาทุกงวดจริงๆเลยเนาะอาจารย์
ใช่ใช่
ค่ะค่ะแล้วก็ตัวเลขก็ชอบออกตัวเก่าตัวเดิมเนาะ
ครับ ตัดเล่นสองตัวก็มี94
ค่ะ 094กับ194นะคะ
ครับกับ มีอันนั้นมีแค่0494แล้วก็
อ๋อค่ะ
09
ค่ะค่ะตัดเล่นก็จะมี09
ครับ
94
ครับ
ค่ะแล้วก็40ด้วยไหมคะอาจารย์เนาะ40ด้วยนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะตัดได้3คู่3ชุดนะคะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้อาจารย์เน้นให้ FC ตัวไหนเนาะอาจารย์
เน้น94ครับสี่ครับ
เน้น94นะคะ
ครับ
ค่ะค่ะอู้ ตัวเลขก็สวยดีเนาะอาจารย์94ไม่ออกนานแล้วเนาะ
ใช่94แล้วก็40ครับ
94กับ40เนาะ
ครับ
โอ้ย40แอดซื้อมา2งวดแล้วค่ะอาจารย์ยังไม่ได้กินเลย <laughs> สงสัยจะมางวดนี้ละมั้งอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
น่าจะมาหมดนี้นะ
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขเข้าเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่า เจ็บมาหลายงวดแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะไอ้งวดที่ผ่านมาก็เห็นอาจารย์ส่งตัวเลขความฝันมานั่นแหละแต่ว่าแอดไม่ได้เอาลงเนาะเพราะว่าแอดไม่ค่อยว่างด้วยแหละอาจารย์
ใช่ ครับ
พอดีไอ้โทรศัพท์ของแอดพอดีไอ้ทางช่องเขา โดนปิดรายได้นะอาจารย์ก็เลยแอดไม่มีกระจิตกระใจที่จะลงช่องค่ะ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ทำได้แล้วค่ะอาจารย์
อ๋อครับครับ
ค่ะค่ะวันนี้ก็พร้อมที่จะลุยต่อแล้วค่ะ
ครับผมเดี๋ยวถ้าความเดี๋ยวถ้าไปบอกนะครับ
ค่ะค่ะถ้าฝันเดี๋ยวก็จะลงเหมือนเดิมค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับสูตรในงวดนี้มั่นใจไหมคะอาจารย์
มั่นใจอยู่ครับมั่นใจเหมือนเดิม
อืมค่ะค่ะเอ๊ะลืมถามอาจารย์ไปเมื่อกี้ไอ้ เลขวิ่งเน้นศูนย์หรือว่าสี่คะอาจารย์
อ่า เน้นเน้นที่สี่
เน้นที่สี่
งวดนี้นะที่เน้นเน้นที่สี่
เน้นเลขสี่ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อค่ะค่ะค่ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ถ้าชอบก็ วิ่งสี่ได้เลยนะคะ หรือว่าจะรูด40ถึง49เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ก็แล้วแต่ FC จะพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ตามอาจารย์ได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ
ครับ
ไม่ว่ากันเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ครับ
ค่ะค่ะก็สุดท้ายนี้ให้อาจารย์อวยพรให้ FC เหมือนเช่นเคยค่ะอาจารย์
ครับขอให้ FC ของช่องละออง channel โชคโชคมามาเฮงปังปังเงินทองไหลมาเทมานะครับผม
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์งวดนี้ก็ขอให้สูตรของอาจารย์เข้าปังปังสองตัวสามตัวแตกนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากมากค่ะ งวดนี้ก็จะรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ